สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาตรวจแรงกรรม กฎแห่งกรรมทำงาน จัดหนักศัตรูผู้คิดร้ายอยากจะทำลายคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัตรูผู้คิดร้ายต่อคุณไม่ว่าจะเป็นการกระทำ คำพูด หรือว่าความคิด สิ่งเหล่านั้นจะส่งผลกรรมต่อศัตรูของคุณอย่างไร เขาจะต้องเจอกับวิบากกรรมชีวิต ที่โดนกรรมจัดหนักอย่างไร สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น ศัตรูของคุณเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงกับชีวิตของคุณหรือเปล่า ลิบราราศีตุลธาตุลม แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกันมังกร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องคุณมี เจ็ด เก้า สิบ สิบแปด สิบเจ็ด สิบเก้า สิบหก แล้วก็ ยี่สิบหก เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า สิ่งใด เออ เรื่องราวแบบไหนที่ศัตรูเนี่ย สร้างกรรมไว้กับคุณบ้างนะ คุณไปเจอเรื่องอะไรมา คุณไปเจอเรื่องอะไรมาจากศัตรูที่ทำร้ายคุณนะคะ เป็นเรื่องราวแบบไหน เราจะได้แยกแยะออกว่า เออ ศัตรูของคุณจะต้องเป็นคนอย่างนี้นะ เป็นคนในครอบครัวหรือเปล่า เป็นภรรยา เป็นสามี เป็นเพื่อนหรือเปล่านะ คุณไปเจอกรรมแบบไหนมา คุณไปเจอในเรื่องของวิบากกรรมปัญหากับศัตรูของคุณอย่างไรมานะคะ มาดูซิสิ่งที่คุณไปเจอกรรมมานะคะ Queen of Cups พลังงานของคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนอัธยาศัยดี มีความอ่อนโยนนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยมีเสียงไพเราะ อ่อนหวาน เอาอกเอาใจ ถ้าคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้ว คุณก็เป็นคนที่เอาอกเอาใจ ภรรยาสามี คนรักของคุณมากๆ แต่ไพ่ The Judgment เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะเจอวิบากกรรม จัดสรรแล้วแหละนะคะ เป็นเรื่องราวมากมายเลย แล้วคุณก็กำลังจะหลุดพ้นสิ่งเหล่านี้ และต่อมาเป็นไพ่ The Empress ซึ่งยืนยันว่าตัวของคุณเนี่ยแต่งงานเรียบร้อยแล้ว เป็นพลังงานของคุณแม่ หรือว่าพลังงานของคนที่มีความรัก มีความเมตตา ต่อเพื่อน ต่อสังคม ต่อคู่รัก ต่อครอบครัว และเป็นพลังงานของคนที่ช่างพูดช่างเจรจา มีความโดดเด่นมากๆ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือ ชอบทำบุญ สามดาบ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักสามเศร้า ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนสังคม ฉะนั้นสิ่งที่คุณเจอเนี่ย เหมือนชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้คุณไปเจอเรื่องราวทุกอย่างเพื่ออะไร เพื่อคุณจะได้ตื่นรู้ เพื่อคุณจะได้เข้าใจการใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ ว่าจะมีผู้คนเอ่อมากหน้าหลายตา แตกต่าง ลักษณะนิสัยแตกต่างกัน จิตใจแตกต่างกัน ความสำนึกผิดชอบชั่วดีแตกต่างกัน และผู้คนเหล่านี้แหละ จะสอนให้คุณเนี่ยเป็นแปดเหรียญ เป็นพลังงานของคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญโดดเด่นเฉพาะด้าน ซึ่งจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนรู้จักเอาตัวรอด รู้จักแก้ไขสถานการณ์ปัญหา รู้จักใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้อย่างเข้าใจ มันเป็นเหมือนกับบางเรื่องอะเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลง หรือว่าไปเปลี่ยนจิตใจ เปลี่ยนทัศนคตินิสัยของคนอื่นได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องรู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี และพลังงาน The Emperor คุณก็น่าที่จะสวมวิญญาณของความเป็น The Emperor ความเป็นแม่ทัพ หัวหน้าครอบครัว และยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจและมีอีโก้ เป็นคนที่มีอำนาจ มีแต่ผู้คนยำเกรงในบารมีของคุณ จากที่คุณเคยเป็น Queen of Cups The Empress ปัจจุบันนี้คุณน่าจะสวมวิญญาณเป็น The Emperor แล้ว ไม่มีใครที่จะกล้ามาควบคุมคุณ กล้ามาทำร้ายคุณ เพราะพลังงานของคุณนั้นปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ความใจดีของคุณ ความรักความเมตตาของคุณ จะเก็บเอาไว้เพื่อคนดีเท่านั้น เพื่อคนที่คุณรู้สึกว่าเขาควรค่าที่จะได้รับสิ่งดีๆจากคุณเท่านั้น นี่คือพลังงานของคุณปัจจุบันนี้ ซึ่งน่าที่จะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณประสบพบเจอมา เอ่อ ตั้งแต่ เอ่อ การใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นะ การเหมือนกับออกจากเดินออกจากอ้อมอกของพ่อแม่ ซึ่งจะไม่มีพ่อแม่ ที่จะมาคอยแบบ ประคบประหงมเอาใจคุณละ คุณก็ต้องใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคม เพื่อน เพื่อนเรียน เพื่อนร่วมงาน และชีวิตคู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มเพาะแล้วก็สั่งสอนให้คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิต ให้คุณปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต และให้คุณรู้จักเอาตัวรอด นี่คือพลังงานของคุณไพ่ใต้สำรับเป็นสิบเหรียญ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า อยากจะสร้างความมั่นคงสถาบันของครอบครัวให้มันเป็นปึกแผ่น มีความ มีความที่แบบคือรักครอบครัวมาก ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยยืนหยัดได้ทุกวันนี้เข้มแข็งได้ทุกวันนี้ก็เพราะคุณ มีครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น และคุณรักครอบครัวมากๆนี่คือพลังงานของคุณ ส่วน ศัตรูที่ทำร้ายคุณ ก็อาจจะเป็น คนในครอบครัว คู่รักคนรัก คนที่ ทิ้งคุณไป และเพื่อนและสังคมที่มีผลต่อการใช้ชีวิตของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลุ่มคนเหล่านี้ ศัตรูเหล่านี้เขาเจอในเรื่องของกฎแห่งกรรมจัดหนักยังไง ชีวิตของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของศัตรูที่โดดเด่นนะคะว่า จะเป็นกลุ่มคนแบบไหนที่จะต้องเจอกรรมจัดหนัก ในภพนี้ชาตินี้ <laughs> กลุ่มคนแบบไหนนะคะที่จะต้องเจอกรรมจัดหนัก ที่เขาเคยทำร้ายทำลายคุณเนี่ย และชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไร กรรมจัดหนักกฎแห่งกรรม ทำศัตรูที่เคยคิดร้ายทำร้ายคุณ เรียกว่าคือมันหนีไม่พ้นน่ะ เพราะมันต้องรับกรรมในภพนี้ชาตินี้ไปเลย นะคะ ชาติอื่นน่ะ ไม่ทันแล้วแหละ กรรมบอกว่านะเรียงคิวแล้วนะคะ มีรายชื่อมีอักษร อยู่ในบัญชีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ กลุ่มคนที่จะได้รับกรรมนะคะในภพนี้ชาตินี้ ที่เคยทำร้ายทำลายคุณ เก้าคทา เขารับแล้วมั้งเนี่ยนะคะ เขาน่าที่จะเจอแล้ว นะเก้าคทาก็เป็นกลุ่มคนที่เคยทำร้ายคุณเนี่ย คุณยังไม่ลืมเลย นะคะ เป็นในเรื่องของ The Lover ความสัมพันธ์ ความรัก เป็นในเรื่องของ คนที่เคย ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจในด้านของความรู้สึกความรัก และกลุ่มสังคมที่ สามเหรียญเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงาน คนรู้จัก เป็นคนที่คุณเหมือนกับว่าคุณรู้อยู่ดิรู้ดีอยู่แก่ใจนะ เพราะคุณมีเซนส์ เพราะคุณรู้ เออ นะคะ เออ รายชื่อที่คุณตั้งใจที่จะแบบ เฮ้ย มันต้องเป็นคนนี้แน่เลย ที่เขากำลังเจอกรรมอยู่ เพราะสิ่งที่เขาต้องเจอเนี่ย เขาทำให้คุณเหนื่อย เขาทำให้คุณลำบาก ในการใช้ชีวิต เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบคุณ อย่างเช่นภรรยาสามี คู่รักคนรัก และกลุ่มคนที่ทำให้คุณลำบาก ในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ย ต้องระหกระเหินเร่ร่อน นะ เพื่อนร่วมงานสังคม ชีวิตของคุณเนี่ยต้องเจออุปสรรคมากมาย ในการที่จะดิ้นรนเอาตัวรอด คนที่มาขัดขวางในเรื่องของการเงินของคุณด้วย นะ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่ง นะ คนที่สายอาชีพเดียวกัน กลุ่มคนเหล่านี้ ตอนนี้เวลานี้เก้าคทา เป็นพลังงานของคนที่เคยมีประเด็นกันกับคุณเมื่อครั้งในอดีต ประเด็นเรื่องอะไร ประเด็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ ทอดทิ้งคุณไป ไปมีความสัมพันธ์ใหม่ ไปเลือกคนใหม่ ตอนนี้เขากำลังเจอปัญหา ห้าเหรียญ ปัญหาการเงิน ปัญหาธุรกิจการงาน ปัญหาเพื่อน ปัญหาสังคม ที่เขารู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก เขาจะต้องแบกรับภาระ ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ แม้จะมีทางเลือก แม้จะมีทางออกให้เขาได้เลือก แต่เชื่อไหมเขาไม่เลือก เพราะเขา คิดว่า สิ่งที่เขาเลือกอยู่ สิ่งที่เขาทำอยู่ ปัจจุบันนี้มันดีที่สุดแล้ว แต่คนเหล่านี้ส่งผลให้ชีวิตของคุณต้องดั้นด้นพเนจร เออ และผู้คนเหล่านี้อีกไม่ช้าไม่นาน เขาก็จะได้รับผลกรรมอย่างแสนสาหัส เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่อง ราว กรรมจัดหนัก ทำให้ ศัตรูผู้คิดร้ายทำลายคุณเนี่ย เขาจะต้องเจอวิบากกรรมอะไรบ้าง เรามาดูกัน เรื่องที่หนึ่ง วิบากกรรม ของคนที่เคย ทำร้าย คิดร้ายทำลายคุณ การที่เขาทำลายคุณเนี่ยนะ มันเหมือนกับ พวกเขาอะ ถูก ในเรื่องของ กฎของจักรวาล หรือว่าพรหมลิขิต ให้มาเป็นบททดสอบในชีวิตของคุณเพื่อให้คุณได้หลุดพ้นนะ เงินฝืดค่ะ เขาจะใช้ชีวิตอย่างลำบาก ในเรื่องของการทำมาหากิน รายได้ที่เขาได้ฝืดเคืองมาก จากที่เคยมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ย ชีวิตตกต่ำนะ ต้องประหยัดกินประหยัดใช้ มีปัญหาเก่าๆเดิมๆ สภาวะหนี้สิน หรือว่าการใช้ชีวิตแบบอู้ฟู่หรูหรา อ่า นะคะ กินเที่ยวดื่ม ปัจจุบันนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัดมัธยัสถ์ ทำธุรกิจการงานอะไร คิดจะเริ่มต้นสิ่งใด นะคะ แม้เขาจะมีความสำเร็จ มีชื่อเสียง แต่ สิ่งที่เขาเคยได้ มันก็จะ drop ลงไป มันจะค่อยๆ drop ลงไป เพราะ ถึงเวลาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชะตาฟ้าลิขิต กฎแห่งกรรม ได้ ชี้ชะตาของเขาแล้วว่า ถึงเวลาที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต สิ่งที่เขาเคยทำไว้ เขากำลังจะได้รับผลกรรมเหล่านั้น เงินเก็บเงินออม รายได้ ความมั่นคงในชีวิตจะเริ่มสั่นคลอน มีปัญหา เนี่ยเป็นการ รอคำพิพากษาอยู่ตอนนี้เวลานี้ อันนี้น่าจะแค่เจอเบาๆนะ ปัญหาการเงิน ปัญหาการใช้ชีวิต เริ่มกระตุก ทำให้เขาสำนึกผิด ทำให้เขารู้สึกแล้ว ว่าชีวิตของเขาเนี่ยมีปัญหาการเงินเข้ามาแล้วแหละ เพราะอะไร เพราะเขาเคยกลั่นแกล้งให้คุณตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน สิ่งที่เขาคิดว่ามั่นคง มันก็จะเปลี่ยนไป ในเรื่องของการงาน รายได้ที่เคยได้ โชคลาภที่เคยมี เพื่อนที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือ การเงิน ก็จะค่อยๆหายไปจากชีวิตของเขา เรื่องที่สอง กรรมจัดหนัก ไม่ว่าเขาจะลงทุนทำธุรกิจการงานอะไร เรียกได้ว่าเหมือน ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ทำธุรกิจการงานเนี่ย คือรอคอยในเรื่องของผลผลิต รอคอยในเรื่องของรายได้ต่างๆ เขาจะได้เจอกับ คนที่เข้ามา หวังผลประโยชน์จากเขา แข่งขัน ชิงดีชิงเด่น ในเรื่องของอาชีพการงาน จนทำให้ตัวของเขาเนี่ย เกิดความรู้สึกท้อแท้ เบื่อหน่ายในชีวิต และเขาต้องการกำลังใจ ต้องการคนสนับสนุน เมื่อเขามีการต่อสู้ กับผู้คนที่มาแข่งขันในเรื่องของอาชีพการงานมากๆ จิตใจของเขาจะเริ่มห่อเหี่ยว หดหู่ เศร้าสร้อย เหงาหงอย เพราะมันเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือว่าไปต่อได้ แม้เขาจะพยายามที่จะเหมือนสร้างบุญสร้างกุศลนะ แต่บุญกุศลเหล่านั้น อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกแบบมีกำลังใจชั่วครั้งชั่วคราว แต่สิ่งที่มันทำให้ตัวของเขาเนี่ยถดถอยอ่ะ คือมัน มันเริ่มที่จะแบบห่อเหี่ยวไปแล้วนะ จิตใจเนี่ย เออ ไบโพล่ากินแล้วนะ เป็น เป็นพลังงานของคนที่เหมือน คือทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายครั้งหลายหน จนไม่อยากจะทำอะไรแล้ว จนไม่อยากจะขยับเขยื้อนแล้วอะ พลังงานขับเคลื่อนในตัวของเขาเนี่ย คือจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนฉลาด เขาก็เป็นคนมีไหวพริบดีนะ แต่รู้สึกว่าเขาอะเอาไหวพริบแล้วก็ความฉลาดของเขาไปใช้ในทิศทางที่ผิด อย่างเช่น ความฉลาด ความขี้โกง ความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้ ความที่แบบอีโก้ หรือว่าความที่เหมือนเอาแต่ใจตัวเอง อาจจะไปกลั่นแกล้งคู่แข่ง หรือว่ากลั่นแกล้งคุณ หรือว่าทำร้ายคุณ ให้รู้สึกท้อแท้กับการทำงาน แต่ถามว่ามีผลต่อชีวิตของคุณไหม ไม่มี เพราะคนคนนี้สิ่งที่เขาต้องการคือ เขาต้องการให้คุณไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต เขาต้องการที่จะใช้คำพูด การกระทำของเขา ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ในการทำงาน ลำบาก เหมือนอย่างที่เขาเคยทำอะ แซะ แหย่ ก่อกวน สร้างความปั่นป่วนในชีวิต แต่คุณก็ยังมีความสุขได้ เมื่อเขาทำมันไม่สำเร็จ กรรมก็เกิดขึ้นกับเขา The Wheel of Fortune สะท้อนย้อนพลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับคุณว่า อยู่เฉยๆลูก อยู่นิ่งๆนะ เออ เรามีทุกอย่างนะ เรามีครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น เรามีพ่อมีแม่ เรามีโอกาสดีๆในชีวิต เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่ เราใช้ชีวิตใหม่ได้ เราประสบความสำเร็จได้ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วย ช่วยปกป้องให้จิตใจของคุณนั้นเข้มแข็ง แล้วก็ความใจดีความอ่อนโยน บุญบารมีของคุณเนี่ยเห็นไหม บุญกุศลช่วยคุณ หนุนนำให้จิตใจของคุณนั้นเข้มแข็ง กล้าหาญ และสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไร ความสุข ความสำเร็จ ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆ คุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย มีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆในชีวิต ทำอะไรก็จะง่ายไปหมดทุกอย่าง แต่ในขณะที่ศัตรูเนี่ย เหมือนคิดจะทำร้ายคุณกลั่นแกล้งคุณ ชีวิตของเขาต้องเจออะไร เขาต้องออกดั้นด้นพเนจรเดินทาง ต้องลำบาก ต้องเหมือนกับใช้แต่อารมณ์ใช้แต่ความโกรธหงุดหงิด ไม่พึงพอใจกับสิ่งที่มีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เพื่อน คือทำอะไรแต่ละอย่างคือเหมือนกับว่า ถ้าไม่ได้รับกำลังใจจากคนในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ย ชีวิตลำบากนะ เพราะว่าจิตใจเขาไปแล้วอะ เออ จิตใจมันห่อเหี่ยวไปแล้ว ทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จ มันก็ไม่ดึงดูดความโชคดี แม้บุญบารมีของศัตรูของคุณเนี่ยยังมีอยู่ อาจจะมีเพื่อน อาจจะมีสังคม อาจจะมีหัวหน้างาน อาจจะมีเพื่อนร่วมงาน สองสามคน คอยเป็นกำลังใจให้กับเขา แต่มันก็ไม่ได้เติมเต็มเขาสักเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่เขาต้องการมันใหญ่หลวงมาก เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือ การมีความรักความซื่อสัตย์ที่ดี ถ้าพลังงานของศัตรูคนนี้เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับต้องการความรักความเอาใจใส่จากคุณ อ่า ในกรณีที่ศัตรูของคุณเป็นภรรยาเป็นสามีเก่าของคุณนะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณหันหลังให้เขา คุณไม่สนใจอ่ะ เพราะว่าคุณเคยให้อภัยเขาแล้ว คุณให้โอกาสเขาแล้ว และตอนนี้เขาพยายามที่จะหาใครบางคนมาทดแทนตำแหน่งคู่รักคนรักที่ดี แทนคุณ แต่หาไม่เจอ หรือศัตรูคนนี้แม้เขาจะได้รับกำลังใจจากคนรอบข้าง จากพ่อแม่ญาติพี่น้อง จากเพื่อนร่วมงาน แต่ชีวิตของเขาเนี่ย ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังขาดอะไรไป พลังงานของเขาคือเหมือนกับ มันมีการผลักดันให้คนอื่นน่ะ ออกจากชีวิตของเขา เพราะความ toxic เพราะความเอาแต่ใจของตัวเขาเอง เขาอาจจะพูดด้วยอารมณ์หงุดหงิด เขาอาจจะทำร้ายคนอื่นด้วยพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้มีผู้คนที่คอยอยู่เคียงข้างเขาเนี่ย เดินหนีจากเขา เพราะความ toxic ของเขา อารมณ์ไบโพล่า นะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับศัตรูของคุณผู้คิดร้ายกับคุณเนี่ย เหมือนกับว่า แม้เขาจะมีความรู้ความสามารถ แม้เขาจะมีความเก่งความฉลาด ความโดดเด่น หน้าตาดีสวยหล่อ เคยมีผู้คนเข้ามาชื่นชมสนับสนุนชื่นชอบเขาก็ตาม แต่ด้วยความที่ตัวของเขาเนี่ย มีความ toxic อยู่ในตัวเอง มีพลังงานลบอยู่ในตัวมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยเหลือเขา ไม่สนับสนุนเขาเลย และท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเขาก็พัง แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่ ติดตัวเขาอยู่เนี่ย คือความมั่นใจ คือความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองจะกลับมามั่นคงได้อีก จะกลับมามีชีวิตที่มีความสุขได้อีก จะกลับมาต่อสู้แล้วก็แข่งขันกับคุณได้อีก จะเอาชนะคุณได้อีก ในความรู้สึกของเขา ในความมีอีโก้ ในความมีทิฏฐิ ในความ toxic ที่เขาอยากจะเอาชนะคุณ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาสามดาบ ความทุกข์ใจ ความเจ็บปวด ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเขาไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบสิ่งใดเลยในชีวิตของเขา การที่เขาไปพูด หรือว่าไปทำให้คนอื่นเจ็บปวดเสียใจเนี่ย เหมือนเร็วๆนี้ ศัตรูคนนี้กำลังที่จะได้รับผลกรรมแล้ว เพราะว่าทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนั้น เขาจะต้องเจอผู้คนสังคมบุคคลรอบข้างกระหน่ำซ้ำเติมชีวิตของเขา และทำให้อนาคตที่เขาเคยวางแผนไว้ว่า จะมีชีวิตที่ดี จะมีความสุข จะมีโอกาสดีๆ แต่การกระทำของเขาเนี่ย มันสะท้อนผลกรรมบางอย่าง เหมือนความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ ความโดดเด่นของเขาที่เขามีเนี่ย มันถดถอย มันไม่สามารถจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ย ไปต่อได้ The Judgment เหมือนจะดีก็ดีไม่สุด จะร้ายก็ร้ายเหมือนมีกรรม เหมือนมีบุญกุศลยังคอยฉุดดึงเขาไว้ แต่ต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย บุญอาจจะไม่เหลือแล้วนะ เพราะว่า กรรมมันเยอะ กรรมกับเพื่อนกับสังคม กรรมอดีต เนี่ยชีวิตของเขา จะเจออะไรที่มันซ้ำๆปัญหาเดิมๆ เหตุการณ์เดิมๆ ปัญหาการเงินก็ปัญหาการเงินเดิมๆ สภาวะหนี้สิน ที่ เป็นดินพอกหางหมู ความสัมพันธ์กับเพื่อนกับสังคมก็แย่ลงทุกวัน เขาจะอยู่กับความหดหู่ จะอยู่กับความลำบาก แม้เขาจะพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็ตาม แต่จิตใจของเขา จะถดถอย หรือว่าอาจจะทำให้คนคนนี้ เหมือนเป็น เกี่ยวกับ แอลกอฮอลิซึม เป็นโรคซึมเศร้า เป็นไบโพล่า เป็นคนที่ไม่กล้าพอที่จะเผชิญกับ ปัญหาและไม่กล้าพอที่จะต่อสู้กับความจริง ชีวิตของเขาไม่มีโอกาสที่จะมีความสุขอีกต่อไป เพราะว่าเขาต้องใช้ เอ่อ ใช้กรรม ผลของการกระทำที่เขาเคยทำกับคุณนั่นเอง หรือว่าคนคนนี้อาจจะถ้าแบบเป็นผู้หญิงก็น่าจะเป็นโรคเบาหวานเนาะนะคะ หรือว่าโรคหัวใจโรคความดันอะไรเงี้ย ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็น โรคแอลกอฮอลิซึมนะคะ ติดในเรื่องของการดื่มของสุรามึนเมา ชีวิตของเขาจะต้องเหมือนคือแบบต้องชดใช้กรรมก่อนอะ ถึงจะหลุดพ้น ถึงจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขได้นะคะ ฉะนั้นคนที่เขาเคยคิดร้ายทำลายคุณ ชีวิตของเขา ยังไม่สามารถจะหลุดพ้น กรรมได้ ชีวิตของคุณจึงดีกว่า คุณอาจจะเห็นเขาโผล่มานะกลั่นแกล้งคุณ นะ แต่เขาเจอกรรมนะ เขาเจอกรรมหนัก สิ่งที่เขาอยากได้คือ บางทีเขาอาจจะอยากได้การให้อภัย การอโหสิกรรมจากคุณก็ได้นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ